สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมายกสะดุ้งกัน
วันนี้มีหมอกนะคะ หมอกนิดนึง ยกสะดุ้ง อุ้ย นี่มันกำลังไหลมาปลาน่ะ เห็นบ่ นั่น
เอาถังไปใส่
ว้าว
ถังอยู่ข้างกุ๊กผม
มา เดี๋ยวลูกถือให้ ลูกอยากไปดู
ไป ไปดู
ปลาใหญ่
เดี๋ยวนะ ไปเอาถังมาให้
จ้ะ โอ๊ย
ค่อยๆ ลงนะคะ
เอื้อ
ระวังโทรศัพท์ร่วงนะคะ
เอื้อ ไหนยัง
นี่นะคะ
อู้ เยี่ยม เยอะมาก
มีแต่ตัวสวยๆ เลย
เยอะ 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 มีปลาตุยด้วย เอ๊ะ ปลาคาร์ฟของตุย
ไงอยู่นี่ มันคือน้ำเด้ นี่มันซุ่มเด้ เนี่ย มาเว้ย โอ้ย ปูนิ่มช่วยตั้งใจเลย
มีแต่ปลาสะทง
เนี่ย เนี่ย มึงรวดเด้อ ยากอะไร
เอ้า ยายพวงมาพอดีเลย
ปาดดาวไว้ที่จักรยานเดี๋ยวเดี๋ยวนะดิ ว้าว อุ้ย สิกระดิ่งใส่ได้เนาะ อุ้ย เผือกถือเยอะเลย มันง่ายหนึ่ง เผือก
นี่ อุ้ย จะจับผม
ผู้เดียวเสือ ไอ้ผู้เฮ็ดมาซะ โอ้ย
ปลาสะทงก็มี
มันคือว่าปลาน่ะ
เผือกพี่ว่าบ่ เผือกมันหั่นไว้หั่น
ได้เผือกไว้เดียวน่ะ ว่าเอาอีฟังลงอยู่